ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ศาลาสิบวัดธาตุทองนะครับทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามก็ได้เป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมศพคุณพ่อของคุณ Chompoo Araya นะครับคุณพ่อเจมส์อัลเบิร์ตฮาร์เกตที่เสียชีวิตลงด้วยโรคหัวใจในวัย เจ็ดสิบหก ปีโดยเมื่อวานนี้ในการสวดพระอภิธรรมศพนะครับก็เป็นคืนที่สามครับมีคณะผู้บริหารของทางช่องสามคุณประวิตรคุณอรัญญามาลีนนท์คุณสมรักณรงค์วิชัยรวมถึงผู้จัดละครนักแสดงนะครับอาจิมมยุรัชชัดพี่หนองอรุโนชาคุณนกจริยาคุณจอห์นนี่แอนโฟเน่พี่กอบสุขจารุจินดาคุณไก่วรายุทธคุณหน่อยบุษกรแอนทองประสมอเล็กธีรเดชมิวนิษฐานุ่นวรนุชไอซ์อภิสดาคุณเบ้นพรชิตามากับคุณมิกบรมวุฒินะครับมีคุณสรยุทธสุทัศนจินดาไปร่วมพิธีด้วยรวมถึงแฟนหนุ่มของคุณชมพู่นะครับคุณน็อตวิสรุตก็อยู่ให้กำลังใจคุณชมพู่ตลอดเวลาซึ่งต้องยอมรับว่าตอนนี้คุณชมพู่นั้นแข็งแรงขึ้นมากนะครับเพราะว่าเมื่อช่วงเช้าก่อนที่จะเข้าไปที่วัดเธอก็ได้ไปบันทึกเทปในรายการสามแซ่บเป็นการทำงานตามปกติของเธอนะครับโดยพิธีสวดพระอภิธรรมศพคุณพ่อเจมส์อัลเบิร์ตฮาร์เกตจะมีไปจนถึงวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคมและจะมีพิธีฌาปนกิจศพในวันที่ สามสิบ มกราคมซึ่งเป็นวันพฤหัสนะครับโดยคืนนี้บริษัทผลิตหลอดไฟของคุณน็อตวิสรุตแฟนหนุ่มของคุณชมพู่ก็จะเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมศพด้วยครับ